สวัสดีครับ
ชื่อหนึ่งค่ะโอนเงินพร้อมเพย์อะค่ะ ตัวเลขผิดกันไปตัวหนึ่งแล้วด้วยความที่แบบมือลั่นนะคะก็คือกด send เลย ก็คืออันดับแรกคือโทรไปที่แบงก์ก่อนแบงก์ต้นทางของเราอะค่ะเขาก็บอกว่าให้คำแนะนำนั่นนู่นนี่โดยจริงๆอะค่ะ
ครับ
มันเป็นความผิดพลาดของเราเราเข้าใจอะค่ะ แต่ประเด็นคือแบบเงินมันเยอะอะมันหมื่นเจ็ดอะค่ะท่านจะเดือดร้อนนะคะ
อืม คือเรื่องนี้มันเป็นคลาสสิกมากที่เกิดขึ้นบ่อย ผมผมอยากให้กำลังใจก็คือว่ามันมีทางออกอย่าเพิ่งตกใจ สมมุติว่าคุณหนึ่งโอนเงินให้ผมตั้งใจจะโอนแค่พันเจ็ดแต่กดมาให้ผมหมื่นเจ็ด
ค่ะ
ถูกไหมครับ คุณหนึ่งก็โทรมาหาผมถูกไหมครับ
ค่ะ
พอผมไม่ยอมคืนเนี่ยกรณีนี้ผมมีความผิดตามประมวลกฏหมายอาญาแล้วคุณหนึ่งสามารถไปแจ้งความเขาได้
อืม คือเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่สี่คือจริงๆก็ร้อนใจมากแล้วคือเราก็เข้าใจเรื่องธนาคารนะคะเพราะว่าธนาคารปลายทางมันไม่ใช่ธนาคารเดียวกับธนาคารต้นทางที่เราโอนเขาก็บอก
ครับ
process มันคือยี่สิบวันแต่ประเด็น
ครับ
คือในระหว่างนั้นเราก็เห็นว่าภายในวันนั้นน่ะเราก็พยายามติดต่อเขาแล้วเราก็อธิบายแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเราเองซึ่งแบบตอนเนี้ยเราก็แจ้งความนั่นนู่นนี่ตาม
อืม
แจ้งความแค่บันทึกประจำวันค่ะแต่ทีเนี้ย ธนาคารแจ้งว่าต้องรอหลังจากยี่สิบวันเขาถึงจะติดต่อธนาคารปลายทางแล้วเราก็ถามว่าแล้วธนาคารปลายทางจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็แค่จะแจ้งเอ่อเจ้าของบัญชีเบอร์นี้ว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นให้เอาเงินมาคืนหรือว่าอายัด
ครับ ครับ
ซึ่งแบบ <chuckles> หลังจากนั้นเราจะทำอะไรได้อะค่ะ
ไม่คืออย่างนี้ฮะผมแนะนำในรูปแบบทางออกเลยว่าแน่นอนตอนนี้คุณหนึ่งกำลังพึ่งพากับธนาคารให้เขาคืนเงินมา ซึ่งแน่นอนธนาคารก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ
คนอาจจะโอนถูกก็ได้แล้วมาทำฟอร์มให้ธนาคาร
อ่า
ริบรอนก็ได้
ค่ะ
นี่เรามองให้ความเป็นธรรมธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้คุณหนึ่งเนี่ยไปฟ้องเป็นคดีอาญาด้วยตนเอง กรณีของผู้กระทำความผิดนี่มันสำเร็จแล้ว เนื่องจากว่าเขารับเงินเราเกินจากที่เขามีสิทธิ์ได้รับ
อืม
ความผิดของเขาแน่นอนเขามีความผิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นฉ้อโกงจะเป็นยักยอกมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ผมแนะนำว่ายังไงยังไงแล้วการที่เราไปแจ้งความที่ตำรวจแน่นอนมันต้องใช้เวลาในการสืบหาแสวงหาพยานหลักฐาน ฟ้องเองเลยครับ
ค่ะ
คือเจ้าคือคนที่เขารับเงินเกินไปเขาไม่คืนนะครับ
คือเขาไม่ได้รับเงินเกินคือคนนี้ไม่รู้จักเลยแต่ตัวเลขผิดกันไปแค่ตัวเดียวก็คือตอนนี้ทราบชื่อทราบนามสกุลมี
อ๋อ
อืม
เบอร์โทรโทรไปคุย
แต่แต่ติดต่อ อ่าโทรไปคุยเขาว่าไงครับ
เขาก็บอกว่าแบบมันไม่เกี่ยวกับเขาธนาคารเอาเองเขาไม่ไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่เอา แล้วเงินก็เข้าบัญชีเขาแล้วเขาก็เลย
เขาหน้าด้านไง
ใช่ใช่ใช่
เขาใช้ว่าเขาหน้าด้านเลย
อืมคือเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยจริงๆผมก็เพิ่งฟ้องไปศาลเพิ่งออกหมายจับไปเหมือนกันนะครับ
ใช่แบบอืม อ๋อก็คือตอนนี้หนึ่งไปฟ้องได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ให้ทนายดำเนินการได้
คือกรณีนี้บ่อยมากครับไอ้เรื่องการโอนผิดเบอร์เพราะเลขที่บัญชีมันต่างกันเบอร์เดียวมันก็มีคนรองรับอยู่แล้วครับโอ้อย่าเพิ่งหนักใจฟ้องเลยครับฟ้องได้อยู่แล้วคืออย่างนี้ครับอยากจะให้เป็นความรู้ท่านอื่นด้วยว่าในทางแพ่งเนี่ยเขาเรียกว่าลาภมิควรได้ครับนะ
ใช่ ก็ใช่อะค่ะ <chuckles>
ครับ
คือกรณีแบบนี้เนี่ยมันผิดทั้งแพ่งทั้งอาญา
ครับ
อาญาแน่นอนครับเขาผิดเรื่องกรณีของความผิดฐานฉ้อโกงอยู่แล้วเขามีโทษจำคุกสามเดือนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในทางแพ่งก็ฟ้องได้ครับเรื่องของลาภมิควรได้คือเรื่องนี้อย่าพึ่งไปพึ่งตำรวจเสียอย่างเดียวเพราะว่าตำรวจท่านเนี่ยมีงานเยอะผมเข้าใจว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการขยายผลอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณฟ้องเลยครับ
คือขออนุญาตแล้วอย่างเงี้ยเราไม่ควรไปพยายามไปติดต่อคนนี้อีกแล้วใช่ไหมคะเราดำเนินการไปเลยเราไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาเยอะแล้ว
เอาไม่ต้องติดต่อแล้วเรื่องนี้คุยทีเดียวต้องรู้เรื่องแล้ว
ก็ คุณหนึ่งเขาติดต่อแล้วเขาก็บอกเขาชงเล้งใช่ไหม
<chuckles> โทรไปรอบแรกเนี่ยเขาก็ลักษณะเหมือนตกใจเราเข้าใจได้ว่าใครก็ไม่รู้โทรมาบอกว่ามีเงินเข้าบัญชีคุณไปอะไรเงี้ยแต่พอรอบสองที่เราโทรไปพอจะอธิบายเขาก็เรียกหลายๆคนมาแล้วก็แบบวางไปเลยวางไปเลยไม่คุยกับมันหรอกอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคุยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยตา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 ยแล้ว
อ่าคุณโชคร้ายคุณเจอคนเลวฮะแต่มันก็มีวิธีการจัดการอยู่นะหนึ่งโชคดีนะขอให้ตามเงินคืนให้ได้นะครับ
อืม ได้ได้
นะ